ครม.เห็นชอบในหลักการที่คณะกรรมการ เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญเสนอ โดยที่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นการทำประชามตินั้นเห็นควรจัดให้มีการออกเสียงประชามติจำนวนสามครั้ง และควรให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้กฎหมายดังกล่าวสามารถเป็นเครื่องมือทางประชาธิปไตยที่จะช่วยส่งเสริมประชาชน แสดงเจตจำนงในเรื่องต่างๆได้โดยตรง